มาเบิ่งวิธีต่อระบบน้ำหยดนำกันทุกคนข้อดีของระบบน้ำหยดก็คือจะประหยัดเวลาและก็ประหยัดน้ำนำหดสาลีก็มีแต่เปิดน้ำไว้แล้วก็ปะถิ่มตามเวลาที่เราต้องการแล้วก็มาปิดได้เลยทุกคือสะดวกสบายแฮงขนาดและก็วิธีติดตั้งระบบน้ำหยดนี่ก็บ่ได้มีหยังยากเลยอุปกรณ์ในการต่อระบบน้ำหยดก็จะมีวาล์วน้ำหยดตัวนี้เนาะและก็จะมีลูกยางตัวนี้และลูกยางตัวนี้มันจะแถมมากับวาล์วน้ำหยดอยู่แล้วใครอยากได้วาล์วน้ำหยดก็ทักหาข่อยอยู่ข้อความเลยเด้อตอนทำอิฐก็ต้องมาวางท่อแบบให้ปากวาล์วน้ำหยดนะมันตรงกันกับร่องหมักสาลีท่อที่ข่อยใช้หดทุกปีเลยคือต้องวางให้วาล์วน้ำหยดนะมันตรงกับร่องหมักสาลีมันก็เลยสิเป็นอย่างยากเพราะมันเป็นท่อเก่าเด้ถ้ามันเป็นท่อใหม่เราก็จะเจาะเอาใหม่เลยเนาะทุกคนท่อก็จะมีตัวแตกตัวหักเนาะตัวใดที่มันแตกตัวใดที่มันหักนะก็จะมาตัดต่อใส่กันใหม่เบิดเลยเพราะว่าท่ออยู่สวนนะใช้หลายปีแล้วมันก็เลยจะมีตัวที่มันแตกแน่ตัวมันแตกแล้วก็ตัดต่อใส่กันแบบนี้เลยสำหรับปากใดที่มันบ่พอดีกันนะข่อยก็ต้องเอามาลนไฟแบบนี้เนาะลนให้พอมันร้อนๆแล้วก็ซบใส่แบบนี้ได้ที่สั้นที่ยาวเราก็จะต่อใส่กันแบบนี้เลยมันก็จะบ่ได้ซื้อท่อใหม่เนาะเพราะว่าเราแค่ประยุกต์เอาแบบนี้แหละเห็นหมดทุกคนเอามาลนไฟแล้วก็สามารถใส่ต่อกันได้เลยวางท่อแล้วแล้วก็สิมาติดตั้งวาล์วใส่ท่อเลยทุกคนวาล์วน้ำหยดตัวนี้มันจะมีขอล็อกเนาะเราสามารถเปิดปิดได้ตามสบายเลยได้วาล์วน้ำหยดแล้วก็มาประกอบกันเลยทุกคนท่อข่อยเป็นท่อที่เจาะรูอยู่แล้วเนาะถ้าไผบ่มีท่อเจาะรูแบบนี้ก็แนะนำเจาะรูก่อนเด้อไผที่มีสว่านนะก็เอาสว่านมาเจาะซะก่อนเจาะให้มันพอดีกับรูวาล์วน้ำหยดนั่นแหละสำหรับไผที่บ่มีสว่านก็สามารถเอาเหล็กมาเผาไฟแล้วก็สามารถเอามาซี่ใส่ท่อแล้วก็ประกอบวาล์วน้ำหยดได้คือกันจะซี่มันพอดีกับลูกยางดำๆตัวนี้นะหลังจากที่เฮาซี่แล้วเราก็จะเอาวาล์วน้ำหยดตัวนี้เดะเข้าไปเลยแล้วก็
คน ถ้าอยาก คน แหละ ถ้าอยาก ขั้น เป็น ก็ แหน่หน่อยหนึ่ง เลย ตัวเลย มัน วาง ได้แหละ คือ
หันสายน้ำหยดเข้าไปเลยมันจะมีเกลียวมันแบบนี้เนาะก็คือหันเข้าไปแบบนี้เลยแหละเห็นบ่ทุกคนมันบ่ได้มีหยังยากเลยอันนี้เป็นอันแล้วแล้วก็ดึงสายน้ำหยดให้มันตึงๆเวลาที่น้ำไหลผ่านนะมันจะได้หยดดีตัวนี้จะเป็นหัวกรองขี้เหงื่อเนาะเวลาที่เราเปิดน้ำมันนะมันจึงบ่มีขี้เหงื่อเข้าไปแล้วก็จะเฮ็ดให้รูน้ำหยดเฮานะมันบ่มักตันเนาะทุกคนเปิดติดตั้งแล้วก็สิได้ประมาณนี้เลยปากน้ำหยดนะปิ้นขึ้นทางเทิงเด้อเพราะว่าถ้าเราปิ้นลงลุ่มนะมันจะมักตันเนาะเวลาที่ขี้เหงื่อเข้าไปหั้นนะมันจะบ่เฮ็ดให้น้ำมันหยดแบบนี้
แล้วก็ ดีเนาะ ไป